ก็สวัสดีครับเพื่อนชาว The Dynasty ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมแอดมินกลุ่ม The Dynasty Crypto Thailand กลุ่มหลักนะครับ ก็มีเรื่องมาอัปเดตนะถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆในเกมนะครับนะก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับนะเป็นเพียงการแชร์ความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ก็เกม The Dynasty นะครับนะน่าจะมีประเด็นร้อนกันเยอะเลยนะครับนะในเรื่องตอนนี้คือผมจะมาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับนะณวันที่ สิบสี่ นะครับก็จะมาสรุปให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง นะครับเรื่องของการล็อกเหรียญ ตอนนี้การล็อกเหรียญของเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ ส่งแบบฟอร์มได้เหมือนเดิมแล้วนะครับจะเป็นการที่เราต้องมากรอกเข้ากลุ่มนะครับนะกลุ่มเอ่อ The Dynasty ตรงเนี้ยนะครับก็คือพิมพ์รหัสแล้วก็ลงไปเลยนะครับพิมพ์ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี MetaMask ของเราลงไปแล้วก็ แปลอังกฤษนะครับหรือพิมพ์อังกฤษลงไปว่า เอ่อเรามีปัญหาเหรียญหรือ Summon Hero หรืออะไรเงี้ยนะครับนะทางทางเจ้าหน้าที่ทางเดฟเนี่ยเขาก็จะรับเรื่องไปแล้วก็ไปทำการปลดล็อกเหรียญก็รู้สึกว่าจะไวขึ้นกว่าแบบเดิมนะตอนนี้นะครับอืม แล้วก็ถัดมานะครับนะก็เป็นเรื่องของราคานะราคาฮีโร่ที่ปรับขึ้นนะครับจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น สองพัน นะครับเป็น สองพัน โกล นะก็ จากผมจะไม่ขอวิจารณ์อะไรในคลิปนี้นะครับนะแต่แค่จะมาบอกว่าราคามันปรับขึ้นเนื่องจากราคาเหรียญนะครับที่มันต่ำลงซึ่ง อย่างผมเนี่ยมีการมิ้นตัวละครสมัย หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยแต่ตอนนั้นราคามันสูงนะกก็ได้ไปประมาณตัวละเอ่อ สองหมื่น กว่าๆนะ สองหมื่น สองหมื่น กว่าๆเลยประมาณหมื่นปลายๆ สองหมื่น กว่าๆประมาณนั้นนะแต่เนี้ยคือ สองพัน สองพัน โกเนี่ยตอนนี้ถ้าตีเป็นกลมๆมาคูณกระเลทนะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ตอนนี้ ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อหมื่นต้นๆนะครับนะหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะซึ่งเดฟเขาก็ให้ว่ามันเป็นการสร้างสมดุลให้กับเกมนะครับอ่าอันนี้ผมก็ยังยังไม่ออกความเห็นเนาะเดี๋ยวเราไปไปไปดูอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการปรับลด reward นะครับในแต่ละด่านเนี่ย reward มันจะน้อยลงนะครับซึ่งเอ่อผมก็ น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากที่เคยรีวิวกันไปเนาะว่าด่านเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นประมาณ ห้าถึงหก วันแรกเนี่ยเราก็จะมีค่าเฉลี่ย ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับนะแต่ว่าถ้าประมาณวันที่หลังจากที่เราเล่นประมาณ เจ็ดแปด วันไปแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าค่าเฉลี่ยของเราน่าจะขึ้นมานะเป็นประมาณ สิบสาม สิบสี่ นะพอวันที่ สิบ อัพเนี่ยค่าเฉลี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าด่านละ เอ่อถ้าเราได้ตัวดีนะก็จะกลายเป็นเนี่ยอย่างผมเคยได้ยี่สิบสามใช่ไหมนี่ก็เป็นยี่สิบนะมันก็ลดมาประมาณหนึ่งนะครับอืมนะลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ควรจะได้แหละเพราะฉะนั้นถ้าเราไปด่านไกลๆค่าเฉลี่ยของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมตีว่าสิบห้าวันเนี่ยค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โก นะครับอืมเพราะฉะนั้นคุณก็เฉลี่ยดูว่า สิบสี่ถึงสิบห้า โกพอมาหารกันแล้วเนี่ยคุณจะได้เท่าไหร่นะถ้าถ้าผมอ่ะลองมาหารกันดูเลย อ่ะสิบห้าวันใช่ไหมสมมุติตัวละครหนึ่งตัวถือว่าเป็นตัวดีๆนะไม่เอาตัวลุงนะอ่ะสิบตีสิบสี่เลยอ่ะสิบสี่คูณสิบห้าใช่ไหมแล้วก็คูณหก นั่นหมายถึงว่าเราจะได้ประมาณเอ่อ หนึ่งพันสองร้อยหก สิบ โก ก็ถือว่า ประมาณสิบห้าวันเนี่ยถ้าเทียบเป็น หนึ่งพันสองร้อย ก็อาจจะยังไม่คืนทุนถูกไหม เอ่อทีนี้ถ้าสมมุติว่าสิบสี่คูณหก อ่ะเอาแปดสิบสี่หาร สองพัน สิ แปดสิบสี่ ก็ อาร์ โอ ไอ นะครับในเรทราคาประมาณนี้นะผมตีว่ายี่สิบสาม นะตีว่ายี่สิบถึงยี่สิบสามวันถ้าสมมุติว่าคุณเข้าราคานี้แล้วเหรียญยังทรงๆราคานี้อยู่ และเห็นว่า เอ่อถ้ามองว่าเฮ้ย การลงทุนตรงนี้มันไม่โอเคก็ก็เพียงแค่ มองเกมอื่นเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนอยู่แล้วอยู่ที่ว่าใครเห็นว่าเกมที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยใครจะมองเห็นอนาคตมันหรือกลายเป็นมองไม่เห็นก็ ก็แล้วแต่แต่ละคนถูกไหมครับแต่สำหรับผมผมมองว่าเออผมศึกษามาพอสมควรแล้ว อืมแล้วก็ตอนนี้เดฟก็พยายามที่จะปรับปรุงเรื่อยๆนะครับนะก็หวังว่ามันจะดีขึ้น แล้วก็ น่าจะเป็นจุดหลักๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปของการอัปเดตเนาะส่วนเอ่อเรื่องการ swap เหรียญนะครับที่เขาบอกว่าจะปรับเป็น หนึ่งพัน กับ สามพัน อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะอันนี้ก็คือผมยังยังเคลมได้อยู่นะต่ำกว่า หนึ่งพัน ก็ยังเคลมได้นะครับ อืม ก็โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงก็ ตัดสินใจในการลงทุนเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับนะผมเป็นเพียงผู้ให้ความรู้ยังไงก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนะวันนี้คลิปของการอัปเดตของเกม The Dynasty ก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอยากจะให้ไว้เป็นความรู้สำหรับคนใหม่ๆเนาะเออถ้าใครเพิ่งมาเห็นคลิปนะก็จะได้เป็นความรู้ที่อัปเดตกันขึ้นมาโอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ